สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวไทยชามสเดนมาร์ก ตอนนี้ก็เป็นการวัดค่าแอลกอฮอล์ในไวน์นะคะ Food Science ของคุณแม่น้องข้าวค่ะ ตอนนี้ก็เห็นไหมคะว่าหยดจะหมดแล้วค่ะ หลอดนี้ก็มีอายุร้อยกว่าปีนะคะ ใช้วัดค่าแอลกอฮอล์ทั้งไวน์ทั้งเบียร์ได้หมดค่ะ เป็นโฮมเมดนะคะ อุปกรณ์โฮมเมด หยด หยดหมดแล้วเราก็จะกลับ กลับด้านนะคะ กลับด้านแล้วก็อ่านค่าค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมการวัดค่าแอลกอฮอล์ ตอนนี้ไวน์ก็ไหลหยดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หยดสุดท้ายก็ไปแล้วเนาะ ไม่ ไม่มีแล้วค่ะ เราก็กลับเลยค่ะ พอเรากลับด้านปั๊บ เราก็จะอ่านค่านี่เห็นไหมคะ วิ่งลงมา เห็นลงมาลงมาหยุดที่ตรงไหนก็คือค่าแอลกอฮอล์ในไวน์ก็อยู่ตรงนั้นค่ะ นี่ค่ะ ต้องตั้ง ตั้ง หัวตั้งตรงนะคะ ไม่เอียงค่ะ ตอนนี้ไวน์ที่เราหมักมาเนี่ยค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลไป สี่ร้อย กรัมนะคะ เป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์นะคะ นี่ หยุดหรือยัง ยกขึ้นมาดูหน่อยค่ะ ก็ไม่ไหลแล้วนะคะ ก็หยุดอยู่ที่หก อยู่ที่หกค่ะ ตั้งตรงๆแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หยุดอยู่ที่หกค่ะ ก็หมายความว่า ไวน์อันนี้มีค่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ค่ะ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ลงไปแล้วค่ะ อยู่ที่หกค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ นี่คือหลอดวัดค่าแอลกอฮอล์โบราณค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำไวน์ทำเบียร์โฮมเมดนะคะ ดี ไอ วาย โฮมเมด หลอดนี้ก็เป็นหลอดทำมือค่ะทุกคนเนี่ย อยู่ดีมีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ